สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง คนที่ฮักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมมี Power Amp นะครับ Sound Active นะครับ Sound Active เป็นของสร้างเสียงนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ อ่าก็ถือว่ามีชื่อเสียงเติบนะครับ ในแถวนี้ ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ด Power ให้กับเอ่อ รถแห่นะครับ ทีมงานรถแห่ต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ อันนี้ผมใส่เองครับ ตัวนี้ผมใส่เองนะฮะ ใส่เองก็ถือว่า แรงครับ ตัวนี้แรง สิบแปดข้างละ สองนี่อิ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่าของผมใส่ สองคูณสองเอ้ยสี่คูณสี่นะครับ นะเบสข้างละสอง สิบแปดนะครับ ดอกแปดร้อยวัตต์ Challenger แปดร้อยวัตต์นะครับข้างละสองดอกนี่อิ่ม แน่นอนเสียงกลางแหลมออกชัดดีครับ เพราะว่ามันเป็นคลาส เอ บี นะครับรุ่นนี้ นะครับ เสียงกลางแหลมออก ชัดแจ๋วเลยครับ นะ เป็นคลาส เอ บี นะครับ ที่นี่สิให้เบิ่งทางในนะครับ อ่าทางในเป็นยังไง นะครับ เสียงอาจสิมีเสียงรบกวนหลายเด้อครับ เพราะว่าอยู่ ข้างถนน รถใหญ่แล่นหลายครับ รถใหญ่แล่นหลายนี่คือสภาพภายในครับ อันนี้ก็เป็น คาปลาสิบลูกนะครับหน่วยใหญ่ๆเลยครับ ดูข้างหลังนะครับ บอร์ด ขยายนะครับ บอร์ดขยายทรานซิสเตอร์ ข้างละสิบสี่คู่ครับ ข้างละสิบสี่คู่หม้อแปลงใหญ่ๆครับ หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับนี่ เนี่ยมือผมกางออกสุดแล้วนะครับหม้อแปลงนี่ขนาดใหญ่ นะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ทางหลังนะครับ ทางหลังเป็นจั่งใด นี่ครับทางหลังก็สิมี แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ สวิตช์มันก็สิมีสเตอร์แล้วก็ parallel นะครับ สเตอร์ parallel นะครับ ส่วนสายลำโพงก็มีทั้ง หัวแดงกับ Speakon นะครับ ผู้ใดบ่มี Speakon ก็สามารถใส่สาย ไฟต่อข้างหลังได้โลดนะครับ สายลำโพง ที่นี่มาดู ความใหญ่ความยาวมัน ยาวส่ำใดนะครับ เดี๋ยววัดให้เบิ่งครับ ตลับเมตร ความยาว นะ มาถึงสุดตูดเลยนี่ก็ ยี่สิบสามนิ้ว แต่คันมาสุดเลยอีหลีขอบนอกอีหลีก็สิประมาณยี่สิบสี่นิ้ว นะครับยี่สิบสี่นิ้ว นะ นี่คือความยาว นะครับ ที่มาเบิ่งหม้อแปลงยาวขนาดใดหม้อแปลง หม้อแปลงประมาณ ยี่สิบ เออประมาณ สิบนิ้วครับสิบนิ้ว ประมาณสิบนิ้วได้ครับ ความยาวสิบนิ้วนะครับ อยู่ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ ประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่งครับประมาณเจ็ดนิ้วครึ่ง นี่ครับ นะ เบิ่งกันแล้ว นะครับอันนี้คือ ลักษณะ ทั้งหมดนะครับ ของ power ตัวนี้นะครับถือว่าแห้ง ตามมาแห้งเป็นหยังถึงเปลี่ยนผมผมเปลี่ยนอย่างหยังเพราะว่า ผมสิเปลี่ยนเอาของเบา นะว่าง่ายๆสิเปลี่ยน switching เพราะว่า ผมไปงานผู้เดียวมันหนัก โจมบ่ได้ครับโจม โจมได้อยู่ดอกแต่ว่ามันหนักมันเจ็บเอวนะครับเลยสิเปลี่ยน รุ่นใหม่สำหรับ ผู้ใดสนใจนะครับ ราคานี่ ถูกๆครับ เก้าพันห้า นะ เก้าพันห้านี่ก็คือมารับเองนะครับถ้าส่งให้ก็สิบวกค่าส่งไป สามร้อยครับ บวกค่าส่งสามร้อย นะผู้ใดสนใจก็ โทรมานะครับเบอร์ศูนย์หกสอง สามหกห้า หกห้าห้าแปด นะครับพิกัดอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดอยู่ไกลก็ สามารถ มาเอาได้นะครับผู้ใดอยู่ไกลมาเอาเลย นะครับพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ แต่บ่มีปลายทางเลยครับ เป็นแบบโอนนะครับเป็นแบบโอนเพราะว่า ตัวนี้เป็นของใส่เอง นะครับ บ่ได้ ทำธุรกิจเพื่อขายนะครับ นะก็ใส่เองก็อยากขายออกไปนะครับเดี๋ยวสิซื้อตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่ง อยากได้พวกสวิตชิ่งนะครับ นะ โอเคครับ ท่านใดสนใจ ราคา เก้าพันห้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ถ้าส่งให้ ทั่วประเทศก็ สามร้อยบาทนะครับ ค่าส่ง เป็นแบบโอนนะครับ แบบโอน พี่น้องสนใจโทรมานะครับ ศูนย์หกสอง สามหกห้า หกห้าห้าแปด สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ คงสิ ลาพี่น้องไป เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ครับลืมไปครับสำหรับท่านใดที่ สนใจแล็ก ครับสนใจน้ำสนใจแล็กน้ำก็ นี่ครับเป็น แล็กไม้นะครับแล็กไม้ ไม้หนาสิบห้ามิลครับไม้หนาสิบห้ามิล อันนี้เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองการขายก็ขายคู่ครับ power ไปเลยนะครับ เนี่ยผม บวก ค่าแล็กไปห้าร้อยบาทนะครับ แล็กห้าร้อยบาทก็เบิ่งแต่หูมันครับ หูนะครับ แต่หูมันก็เพียงพอแล้ว นะครับ ที่นี่ เอ่ออลูนะครับอลูที่ที่สั่งมาเฮ็ดนี่ก็หมด แต่อลูนี่ก็กับขอบนี่ก็เจ็ดร้อยแล้วครับ แต่อลูกับขอบ บ่รวมหูเด้ นะครับไม้อีกนะครับไม้สิบห้ามิล นะครับ เอ่อ นี่ครับ กล่องแรกสำหรับตัวมันเลยผมเฮ็ดใส่สำหรับมันโดยตรงนะครับสำหรับขยายตัวนี้โดยตรง นะครับ ท่านใดสนใจก็ ขายพร้อม อ่า power ไปเลยนะครับ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทเบิ่ง ความยาว นี่พอดีกันกับ ขยายเลยครับ เดี๋ยวผมวัดความยาวให้เบิ่งนะครับ